ริยา
วริยาพนมพันธ์
วริยาอ้าวมีปัญหาอะไร
ก็มีปัญหาชีวิตติดขัดค่ะทั้งเรื่องการงานการเงินตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วค่ะหลวงพ่อ
ติดขัดการงานการเงิน
ใช่ค่ะขายของก็
สุขภาพเป็นยังไง
สุขภาพก็มีแบบเอ่อเจ็บป่วยมันก็ไม่ไม่ได้หนักมากค่ะมีแต่แบบว่ามาให้เป็นอาการเล็กๆน้อยๆตามร่างกายแต่ละอย่างเนี่ย
อ่าไม่ถึงขนาดเจ็บทรมาน แต่ว่าเจ็บลำคาญ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีแบบปวดฟันหรือว่าเอ่อค่ะปวดฟันปวดเอ่อตาอักเสบอะไรเงี้ยค่ะหลวงพ่อ
อ้าว ไม่มีเรื่องเด็ก
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเรื่องเด็กใครเอ่ยท่านเทวดา ไม่รู้เจ้ากรรมนายเวรอยู่ภพใดชาติใดทำอะไรกันมาไว้ ยังตามรังควานและก็ตามขัดขวางหรือเปล่า หรือใครต้องการจะส่งสัญญาณอะไรมาบ้าง
ชื่ออะไรท่านเอ๋ยเอ่ยนามหน่อยเลยนั่นแหละหนา
ว
วริยาพนมพันธ์ค่ะ
วริยา
มีอาการเช่นไรล่ะคราปรารถนาสิ่งใดกันเล่าแล
เอ่อ
ต้องการอะไรไปพระนิพพานหรือเปล่า
ต้องการอยากจะทราบว่าหนูควรจะทำยังไงถึงถึงจะแก้ไขอะอะไรที่ติดขัดในชีวิตได้ค่ะหลวงพ่อ
ไม่รู้สาเหตุ
ไม่รู้สาเหตุแต่ก็คือเหมือนกับว่า
ปฏิบัติธรรมบ้างว่าทุกวันนี้
ก็มีบ้างค่ะที่บ้านค่ะหลวง
มีบ้าง
ใช่ค่ะ
ท่านเอ๋ยเห็นทางตรงแล้วสิหนานางควรเปลี่ยนทิศเข็มทิศแล้วสิครานางควรเปลี่ยนชีวิตหนาแล้วสิท่านเอ๋ย
เปลี่ยนมาทางธรรมใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยไปทางโลกเลยไม่ได้แล้วสินะ นางควรอยู่ทางธรรมแล้วสิครา อย่าหันหนาทางโลกนั้นมันไม่ใช่ทางแล
ไม่เจริญรุ่งเรืองในทางโลกใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยอยู่ไปก็มีแต่ปัญหาเลยนะ สู้ทางธรรมสงบจิตสงบใจครา เพราะทางเจ้าหนาปรารถนาไว้เองแล
อ่าเคยไปตั้งสัจจะไว้ข้า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ข้าพเจ้าจะขอบำเพ็ญเพียร
ใช่แล้วแหละหนา ถึงการแล้วเลยสิคาอย่าหันเหหนาไปไม่ได้ทางอื่นเอ๋ย
หมายถึงชาติก่อนเหรอคะหลวงพ่อ
หมายถึงชาติก่อนเหรอคะ
ชาติก่อนชาติไหนไม่รู้แต่อธิษฐานไว้ว่าจะบำเพ็ญเพียร
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เคยอธิษฐานไว้ ไม่รู้ชาติไหน
แล้วก็แล้วจะเอาอะไรอีกอะ ชาตินี้มีลูกมีเต้าเปล่า
ไม่มีค่ะ
ไม่มีก็ไปยุ่งอะไรอะ ก็
ก็
สละเสียทีเถิดหนา มาเจอแสงสว่างแล้วสิครา ไม่ควรหลงทางหนาแหละท่านเอ๋ย
นี่มีแฟนนะเปล่า
มีหนี้บ้าน
มีหนี้สิน
ใช่ค่ะ
มีหนี้สินค่ะ ถ้ามาทางนี้
ก็ขายขายเข้าไป
มันขายไม่ได้ค่ะหลวงพ่อ
เพราะอะไรมันยังเป็นหนี้อยู่
ใช่ค่ะมันติด
เขาก็ยึดไปเองแหละ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยสละทิ้งเลยแหละนะ ไม่มีอะไรเป็นของเราหรอกคราทุกอย่างนะสมมุติทั้งนั้นแหละเมื่อเจ้าตายไปลงตอนนี้หนี้สินก็คงเขายึดไปหมดนะ เพราะฉะนั้นจัดการให้ลงตัวเถอะครามาบำเพ็ญเพียรหนาให้ตัวเองได้หลุดพ้นก่อนแล
มีแฟนหรือเปล่าในเวลานี้
ยังค่ะแต่แฟนน่าจะกำลังมาค่ะ
ยังไม่มียิ่งสบายใหญ่เลย อย่าไปหาพงหา
ถ้ายังหาผัวอยู่ใช่ไหมท่านก็ให้รู้อายุสั้นนั่นแหละนะ
จ้า ขอให้ได้แบบ
คงไม่นานอยู่ได้เสวยสุขหรอกคราไปตายก่อนนะแหละท่านเอ๋ย
อ๋อได้ผัว แน่นอน
แต่
แต่จะ
แต่
ก็ได้ความตายตามมา
แต่ผัวตายเหรอคะ
แล้วก็ต้องตายทันที
แต่ก็ต้องตายก่อน
ฮะหมายถึงผัวหรือเราตาย
ฮะ
เราค่ะ
เออนั่นเอง
ตายก่อนมีผัวเหรอคะ
ก็
อาจจะได้มีผัวก่อนตาย
ได้มีผัวแล้วก็ตาย
แต่ความหมายนั่นแหละไม่ยั่งยืน
สมมุติอย่างนี้นะคะถ้าหนูมีผัวแล้วหนูบำเพ็ญเพียรด้วยได้ไหมคะแล้วหนูจะสามารถได้ช่วยเหลือ
ก็เขาไม่ให้มึงมีผัวมึงก็บอกไม่มีผัว
เขาไม่ให้มี
แล้วแล้วที่เขาเขาหลวงพ่อคะ
อ๋อ
และที่เขาเขาไม่ได้ยังไม่ได้เข้าทางพุทธแล้วเขาไปทางเรื่องของคลื่นจักรวาลทาง
อะไร
ไม่รู้แหละเอาไปว่าไปไหนก็ตามอะ
นี่ไงก็ให้หักเหชีวิต
เขาให้หาชีวิตให้ปฏิบัติ
ไปรีบไปบำเพ็ญเพียรอย่าไปมีครอบครัวแล้วกัน
มาให้บวชได้อยู่ในศีลแปด
ชีวิตไม่ได้เกิดมาเพื่อจะมีครอบครัว ตามนี้
เพราะเขาไม่ให้มีครอบครัว
แต่ว่าคือเขาเขาไม่ได้เข้าทางพุทธเขาไปทางเรื่องของพลังงานจักรวาล
พออะไรก็ช่างมันเถอะเอาว่าก็ถือศีลแปดแล้ว
เรื่องธรรมชาติค่ะ
ก็ปู่ก็บอกแล้ว
กัน
ค่ะ
ไงให้เปลี่ยนชีวิตให้หักเหมาทางนี้
ค่ะ
เจอธรรมแล้ว
ค่ะ
เจอทางธรรมที่สว่าง
เจอแสงสว่างแล้วก็ให้มาทางนี้
เดี๋ยวถ้าเจอความรักเจอครอบครัว ก็จะหมดชีวิตลง
จะอยู่ได้ไม่นานพอมีแล้วก็โออายุไขก็จะหมด
อายุไขก็จะหมด
ถ้ามี
จะอยู่ต่อ
ถ้าอยู่ตอนยาวๆก็ต้องอยู่ในศีลแปด
อยากมีชีวิตหายใจไปยาวๆ ก็อย่าไปยุ่งกับใคร
เจียว
เลือกเลือกเอา
เอามา
แต่
เอาอธิษฐานมางี้นี่จะเอาอะไร
อ๋ออ๋อมีแบบที่อธิษฐาน
อะไร
มีแบบอธิษฐานแบบอย่างนี้
มีเยอะแยะเราไม่มีฐานเลย
นี่ไงน้องพิมพ์นี่ไงก็อธิษฐานมาเหมือนกัน
หมายถึงว่าเราก็
โอ้อย่ามีลูกนะ ขออย่ามีเมียอย่ามีอะไร
อธิษฐานว่าเราชาติก่อนอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
อย่ามีพันธะ
ก็ก็เหมือนชาตินั้นอธิษฐานว่าจะอยู่ใน
ข้าพเจ้าจะได้ ตั้งใจบวช
ใช่ไหมครับผมน้องพิมพ์ก็
ศาสนา
อ๋อ
อธิษฐานมาเหมือนกันใช่ไหม
แต่
ก็จะไม่มีลูก
แต่ชาตินี้เขาก็มีแบบบอกว่าอยากจะช่วยจากช่วย
จะไม่
ช่วยไม่เกี่ยวเราเอาเป็นว่าไม่ต้องไปยุ่งกับ
มนุษย์
ทางโลกไม่มี
การมีครอบครัวแค่นั้นน่ะ
เขาไม่มีทางโลก
ตัดใจได้เลยไปหาแฟนไม่ต้องหา
ถ้ามีทางโลกอายุจะสั้น
แล้วถ้าเขาเข้ามาเองล่ะคะเราเออ
มาเองก็ถ้าใจอ่อนก็ตาย
เขาไม่ให้มี
อ๋อ
แล้วถ้าถ้ามาเริ่มปฏิบัติธรรมนี่การเงินจะดีขึ้นไหมคะ
ก็ต้องรีบเข้าทางธรรมไง
ยังไปหายึดอีก
หนี้สิน
ก็ชีวิตต้องปฏิบัติอยู่แล้วดีไม่ดีก็ต้องปฏิบัติ
เขาให้ทิ้ง
อย่าไปหวังอะไรอีกอะ
เขาเขาให้ละแล้วจะไปเอาอะไรอีก
เพราะปฏิบัติเพื่อปล่อยเพื่อวางจะไปดีอะไรอีกอะ
อ๋อแต่ว่าเงินจะจะซื้อข้าวกินยังไม่ค่อยมีเลย
วัดเขามีข้าวให้กินเป็นแม่ชีดีๆ มันไม่ต้องกลัวอดหรอก
อืม
อย่าไปกลัวอะไรนักหนาเลย แล้วชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
อธิษฐานมา
เข้าใจยัง
แล้วเจ้ากรรมนายเวรอื่นๆล่ะคะท่าน
มาเพื่อเอ่อ ไม่มีอะ
ไม่เป็นไร มันไม่ไปไหนหรอก มันก็ตามเรา เราก็บวชไปให้ทยอยให้มันไปทุกวันทุกวันทุกวันนี่แหละ
ก็จะหมดไปเอง
ถ้ายิ่งไปใช้ชีวิตข้างนอก มันก็หักคอเราได้เลยเข้าใจยัง
นี้ก็ปฏิบัติ
ดีใจเด็กไปเสียใจทำไม
ปฏิบัติเป็นเหมือนชีวิตประจำวันไปปฏิบัติ
นักบวชผู้รู้เรื่องหรือเปล่า
อันนี้
นักบวช
ประจำวันประจำวันอะไรอีก
ต้องบวชต้องบวชไง
อธิบายอยู่ได้อีก
อืมอืม
ก็บอกแล้วว่า
ไม่ต้องไปหากิน
ต้องบวชตลอดชีวิตอะพูดง่ายๆอย่างเงี้ย
ให้ตัด
จริงเหรอ
เขาให้อยู่ทำทำ
อ่านี่
เขาอยู่ให้ทำดีตลอดชีวิตไง
ฟังให้ดี ดีไม่ดีไม่รู้นี่คำแนะนำของท่านเทวดา
แต่แล้วจะตัดสิน
ค่ะ
ชีวิตเธอไม่ยาว
ใจเอา
ถ้าไปมีครอบครัวแค่นี้
แต่ถ้าอยากยาวก็ต้องอยู่ที่นี่แบบเนี้ยต้องบวช
บอกได้ท่านเอ๋ย สุดแล้วแต่เลยนั่นแหละหนามาถามเราก็ตอบใช่ไหมเล่าคราทำไม่ทำหนาสุดแล้วแต่เอ๋ย
ตามนี้ไปได้
เอาพิจารณาแล้วกัน
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อึ้งไปเลย
หลังคนตายอย่ามาหาข้าเลยกัน
เออจะมาบอกว่าเสียดาย
อย่ามาบอกขอบคุณหรือเสียดายนั่นแหละหนาข้าจะหัวเราะให้นรกลั่นเลยครา
ลายต่อไป